โอเคครับ ก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่น่ารักกันด้วยนะครับ ผมพบกับทางช่อง ฮีโร่แมน ชาแนล ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะมานำเสนอข้อมูลข่าวสารหรือว่าแนะนำโปรแกรมดีๆ วันนี้นะครับแอดมินก็มีข่าวดีนะครับ เกี่ยวกับเงินเบี้ยผู้สูงอายุผู้พิการนะครับ แล้วก็เงินอุดหนุนเด็กนะครับ เข้าวันที่ 9 ธันวาคม 2563 ก็คือวันนี้นะครับเป็นต้นไป เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลย ตอนนี้นะครับแอดมินอยู่ที่เจ้าแอปพลิเคชัน Thai Daily นะครับ สามารถอ่านข่าวสะสมแต้มแล้วได้รับรางวัลด้วยนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้ที่ด้านล่างคลิปนะครับ ตอนนี้เรามาดูรายละเอียดของข่าวกันก่อนนะครับ เขาบอกว่า 9 ธันวาคม 2563 ในกรณีผู้สูงอายุเบี้ยผู้พิการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะครับ เพจ Facebook สำนักงานประชาสัมพันธ์เขต 7 กรมประชาสัมพันธ์ ได้โพสต์ข้อความแล้วก็ภาพนะครับ ระบุว่าผู้มีสิทธิ์รับเงินเบี้ยสูงอายุผู้พิการและก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด ในวันที่ 9 ธันวาคม 2563 นี้นะครับ รัฐบาลจะทำการโอนเงินเข้าบัญชี โดยจะเริ่มทยอยโอนตั้งแต่คืนนี้นะครับ ฟังดีๆ คืนนี้ ตี 1:20 น.เป็นต้นไปนะครับ แสดงว่ากำลังทยอยโอนวันที่ 9 วันนี้วันที่ 9 พอดีนะครับ ถ้าใครไปกดวันนี้นะอาจจะยังไม่ได้นะครับผม ต้องใจเย็นอีกสักนิดนึง มาดูรายละเอียดนะครับ ว่าจะได้เงินอะไรบ้างแล้วก็จำนวนเท่าไหร่นะครับ 1 เบี้ยผู้สูงอายุนะครับ 600 บาทถึง 1,000 บาทเนี่ย ก็จะแยกเป็นอายุของผู้สูงอายุแต่ละคนจะไม่เท่ากันนะครับ ขึ้นอยู่อายุ มาดูอายุ 60 ปีถึง 69 ปีนะครับ จะได้ 600 บาท อายุ 70 ปีถึง 79 ปีจะได้ 700 บาท อายุ 80 ปีถึง 89 ปีจะได้ 800 บาท แล้วก็อายุ 90 ปีขึ้นไปนะครับ จะได้ 1,000 บาท 2 เบี้ยผู้พิการนะครับ จะได้เงิน 800 บาทถึง 1,000 บาท ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ จะได้ 1,000 บาท แต่ก็จะเข้าบัตรผู้พิการเนี่ย 800 บาท แล้วก็จะเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีก 200 บาท รวมแล้วจะเป็นเงิน 1,000 บาทนะครับ ผู้พิการที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับ จะได้ 1,000 บาท ผู้พิการนะครับทั่วไปนะครับ จะได้ 800 บาท 3 นะครับ เงินอุดหนุนเด็กนะครับ แรกเกิดได้ 600 บาท ส่วนเงินอุดหนุนเด็กหรือว่าอุดหนุนบุตรเนี่ยนะครับผมรัฐบาลจะออกให้วันที่ 9 ธันวาคม 2563 นะครับ โดยรอบเดือนธันวาคมนี้มีผู้ส่งคำขอเงินอุดหนุนเด็กเนี่ยจำนวน 1,926,490 รายนะครับ รวมเป็นจำนวนเงินนะครับ 1,321 ล้านนะครับ 366,600 บาท ทั้งนี้นะครับผมเงินอุดหนุนเด็กนะครับก็ รัฐบาลจะให้ 600 บาทต่อเดือนนะครับ นี่ก็เป็น รายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปแล้วนะครับ เงินก็จะเข้าวันที่ 9 ธันวาคม 2563 เป็นต้นไป ก็จะมีเบี้ยผู้สูงอายุ เบี้ยผู้พิการนะครับ แล้วก็เงินอุดหนุนเด็กนะครับ วันนี้ก็อย่าเพิ่งไปกดกันแล้วกันนะครับ อาจจะยังไม่เข้ากันทุกคนเนาะ ก็ต้องรอใจเย็นสักนิดหนึ่ง นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับ ที่นำมาฝากกัน ผิดพลาดประการใดนะครับ ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แหล่งที่มาของข่าวนะครับก็คือ กรมประชาสัมพันธ์เขต 7 นะครับผมก็เป็นแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้นะครับ ที่ทางแอดมินพา หรือว่านำข้อมูลมาฝากนะครับ ก็เชื่อถือได้อย่างแน่นอนนะครับ ก็อย่าลืมกดที่รูปกระดิ่งนะครับ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป เมื่อทางช่องได้ลงมันจะเด้งแจ้งเตือน วันนี้นะครับทำคลิปมาพอสมควรแล้วก็ต้องกล่าวคำว่าลากันไปก่อน กราบสวัสดีครับผม